เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
กลับควายเดย์ตอนที่สองผัวเป็นชู้กับหลานสาว อีน้องจอยเสือกได้ผัวเหี้ยกลับชาติ ยาเสพติดมันระบาดจอยไม่ไหว ผัวเสพยางานไม่ทำจอยปวดใจ จอยมีผัวแต่ไม่ใส่แม้ถุงยาง คือแบบนี้เขาไม่ยุ่งแตะตัวแล้ว อยู่แบบเพื่อนใช่ตุ๊ดแต๋วหรือใครขวาง จอยไม่อินไม่คึกคักนอนแผ่กลาง ทำแต่งานก็เหินห่างเรื่องบนเตียง ผัวก็เลยไปแอบแซบกับหลานสาว ทำไงดีมีดเก่าๆลับกับเขียง ซื้อเป็ดมาอยากให้หลับจอยมองเมียง จะตัดแม่งเป็ดที่เลี้ยงเคลี้ยงให้ทาน พี่อ้อยใจร้องอุยอุยไม่ได้นะ ส่วนพี่ปอดอย่านะจะน่าสงสาร ผิดกฎหมายฆาตกรรมกลายเป็นมาร หากเสียเลือดผัวสันขวานคลานไปตาย เอาอย่างนี้มีที่พึ่งคือคุณพ่อ เลิกผัวซะอย่าไปต่อจะเสียหาย ทั้งเสียใจสุขภาพจิตแถมอับอาย ชาวบ้านรู้ข่าวโดนขายอำมลิน ที่พุทธะจะวิ่งมาส่งนักข่าว มาตามสาวเรื่องหลานสาวโดนผีสิง แอบกินผัวของน้าสาวโลกติดติง อย่าเลยจอยปล่อยมันทิ้งลงทะเล ไปร้องไห้ที่แม่น้ำพร้อมทิชชู่ อันเพศชายมีมากอยู่ผมเป๋เป๋ หาใหม่ซะสกปรกแถมเกเร แล้วปรับปรุงเสริมเสน่ห์ให้ตัวเอง เศร้าไปเถิดแต่ว่าอย่าไปเศร้านาน เผื่อดาวตกตกใส่บ้านจะร้องเอ๋ง ตายหาหมดตอนจิตโศกจะชักเกรง ไปเกิดใหม่แบบโดดเด้งในอบาย แต่ละวันชำระจิตให้สะอาด ผัวเลวเลวจงตัดขาดประกาศขาย แถมเงินด้วยใครอยากได้ตามสบาย แจ้งตำรวจหากมันร้ายมาไล่ตี กูก็เซ็งอันสาวไทยใหญ่โง่เง่า เก็บขี้หมามานั่งเฝ้าไม่ลุกหนี บอกว่าหอมส่วนชาวบ้านบอกกาลี ตาบอดเหรอนั่นมันขี้เสือกฟูมฟาย กลับควายเดมีแต่ควายเข้ามาฟ้อง ที่ปอดขาโปรดช่วยน้องๆสงสัย อย่างโน้นอย่างนี้คิดไม่เป็นแก้ยังไง เหมือนน้องจอยกูปวดไตไล่ลงรู สวยเลือกได้จำเอาไว้จำเอาไว้ อันหญิงสาวงามทุกรายนะน้องหนู แต่งหน้าหน่อยฉีดน้ำหอมยอดพทู ทั้งหนุ่มแก่แรดกระสู้ชูงางวง หากไม่สวยแต่ว่าทำอาหารเก่ง ต้มแกงผัดพริกละเลงผัวจะหวง ผงชูรสโรยห้าช้อนจนถุงกรวง ไม่นานหรอกผมจะร่วงหมดกระบาล วางยาแม่งเลยนวลน้องผงชูรส หม่อมคึกฤทธิ์เคยเขียนบทเคยสื่อสาร แต่งนิยายนางเอกเก่งคอยจัดจาน กลิ่นหอมหวนรสอาหารงานฝีมือ ไขมันขึ้นความดันพุ่งพุงกระเพื่อม ตายอย่างเร็วตำรวจเอื้อมค้นหนังสือ ว่าแม่ไม้ผัวตายเร็วดังระบือ ถ้ายังไงตำรวจดื้อถามนวลนาง สารพัดจัดมาวางโต๊ะอาหาร สปอยผัวด้วยของหวานแบบหยินหยาง ร้อนก็ยกน้ำแข็งใสมาจัดวาง หนาวก็ยกซุปจางๆแอบใส่เกลือ ผัวก็รักมงก็ลงได้ทองหยอง ผัวตายไวทิ้งนวลน้องผู้ใจเสือ การกำจัดแบบนิ่มนวลด้วยพริกเกลือ จำเอาไว้หญิงหน้าเนื้อผู้มีกี ใช้สมองจงตรองตรึกนึกบ่อยๆ ว่ามึงโง่แสนอ่อนด้อยหรือสมศรี ยายจึงยอมตกเป็นเบี้ยทุกนาที ยายร้องไห้ตลอดปีอีหัวควาย มองกระจกด่าตัวเองด้วยอีดอก เช็คบ่อยๆเขาแม่งงอกออกตอนไหน ใครสวมเขาอย่าเอาไว้แต่ห้ามตาย การแก้แค้นทำยังไงให้คิดเอง การแก้แค้นยิ่งยาวนานยิ่งหอมหวาน ห้ามผิดศีลนะอีห่านมันไม่เจ๋ง หากอยากหยุดความสัมพันธ์รีบละเลง ใจต้องนิ่งนะคนเก่งดับเครื่องชน จบตอนผัวเป็นชู้กับหลานสาว
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี